ก็ว่าอะไรหอมๆตรงนี้นี่
แต่ข้างหน้าขวามือมันจะมีมะเดื่อนะ
นี่ นี่ลูกพลับป่าไง
อ๋อเอออันนี้ใช่ใช่ อันนี้ใช่ครับ
แต่ว่ามันกลิ่นมันไม่ใช่เนี่ย หรือว่านี่วะ น่าจะนี่แหละ เห็นไหม
อ๋อพับนี่แหละ
ลูกพลับหวานนี่แหละ ได้กลิ่น
ใช่ใช่
พี่ยอยบอกอุ้ยจมูกดีค่ะ
หอมจริง
หอมเนาะ
เฮ้ย มึงถือซื่อๆขยับเนี่ย
อ่ะ <laughs>
กูก็ถ่ายเนาะหนึ่งสอง
หอมมาก ก็ว่า
โอเค
เดินมาปุ๊บรู้สึกหอมหอม อุ้ยเยอะนะเนี่ย
เรานึกว่ามะเดื่อเพราะว่าข้างหน้าขวามือมีต้นมะเดื่ออยู่ต้นนึง
เราเคยกินแล้วเราเคยกินแล้วมันจะแบบฝาดฝาดหน่อย
มันฝาดติดลิ้น
ใช่
ถามว่าหวานไหมมันหวานอยู่นะ
หวานอยู่
แต่มันฝาดติดลิ้น
แต่ว่าไม่กินดีกว่า เนาะ
เวลามันฝาดติดลิ้นแล้วกินน้ำนี่ไม่โอเคเลยอะ
ไม่อร่อยเลย ไม่อร่อย โห เดินลงไปแบบ ทุกคนข้อดีของที่นี่คือ เราลงดอยใช่ไหมถ้าหัวเข่าเรามันเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเราสามารถ <laughs> มีที่นั่งให้ค่ะเนี่ย ทุกทุกแบบว่าเดินขึ้นดอยประมาณสักหนึ่งกิโลเขาก็แบบว่ามีที่นั่งให้เรานะ
ใช่
นี่
นี่นี่ไฮไลท์ของที่เนี่ย
นี่นี่อันนี้สวยนะคืออะไรอย่าง อ่า มันเป็นอันนั้นอ่ะ
อ่ะ ไม่รู้อะ แต่มันสวยดี
มันเป็นผลไม้ป่า เฮ้ยสวยตรงนี้เห็นไหมระยงระยาย ดีมากเขาทำที่นั่งให้ด้วยนะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะไม่ไม่ต้องห่วงว่าแบบเดินขึ้นมาแล้วจะเหนื่อยมาก ไม่มีที่พักให้ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่นี่เขามีที่พักให้นะเฮ้ยคือตรงนี้สวยมากเลยอ่ะพี่ย้อย เนี่ย เห็นไหม สวยอ่ะ พี่ย้อยทำไรอ่ะ
ถ่ายที่นั่งเนี่ย
อืม นี่ค่ะเขามีที่นั่งให้ที่นั่งแบบก็คืออย่างดีมากเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไงายหลังอ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะไงายหลังปั้งนะ ไม่ต้องกลัวนะคือแบบว่าแน่นมาก นี่ตรงนี้เราชอบตรงนี้สวยมากเลยทุกคน เห็นปะ เนี่ย นี่ ดีอ่ะเอาแม่ลงไปถึงกันแล้วก็จะถึงแล้วนะคะ ทุกคนอีกนิดนึง อีกนิดนึงของเขานี่ประมาณสักอีกสามสิบนาทีตั้งแต่เมื่อกี้ละ เย้ เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนน้ำตกไม้กาย เย้ ดีใจอ่ะ วู้ ฮู้ฮู้ รอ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  ว้าวสวยจริงๆด้วยอ่ะ เย้ อันนี้ชั้นแรกใช่ไหมมีสามชั้นใช่ไหม
ใช่
เย้ถึงแล้ว ว้าว สวยไหมสวยมากเลย นี่ไงทุกคน หายเหนื่อยหายเหนื่อยสวยไหมคะ นี่สวยมากเลย อ่ามีด้วยกันสามชั้นเดี๋ยวเราไปพักก่อน พักก่อนพักก่อนอันนี้เนี่ย ผลไม้ป่าฮะ มันมีหนามด้วยอ่ะมันแต่ว่ามันกินไม่ได้นะทุกคน ลูกอะไรเงาะป่า เงาะป่าเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้กัน ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มี
อันนี้ขาดเลย อันนี้กินได้เหรอคะอ๋อกินได้อ๋อก็ได้ ค่ะอ๋อมันเป็นแบบนั้นมันมีข้างใน อันนี้คือมันกินแล้วเปรี้ยวๆใช่ไหม มันจะขมไหมอ่ะเออพี่มันจะนั้นไหมมันจะฝาดคอไหม เหนื่อยๆค่ะมาเหนื่อยๆก็กิน หากินอะไรเปรี้ยวๆ ตื่นกันเลย อ๋อ ข้างในเป็นอย่างนี้ ไม่สามารถกินได้ โอเคถึงแล้วมาดูทางนี้ดูทางนี้ดูวิวทางนี้ เหมาะสมกับการถ่ายรูปมากสวยไหมสวยนะแม่เนาะ สวยมาก พี่มาลีล้มเหรอ
มันมันฉ่ำน้ำหมดเลยพวกเนี้ย
อืม ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าระหว่างที่อีกสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะเราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ชั้นสามข้างบนนู่นนะคะเพิ่งมาถึงพอเรามาถึงเนี่ยก็ประมาณเที่ยงพอดีนะคะแล้วก็กำลังจะกินข้าวกันค่ะ นี่พ่อเท้าห่ออะไรมาให้เรา ถ้าสมมุติว่าทุกคนมามาเดินป่าแบบนี้นะ ถ้าทุกคนได้มาเที่ยวชุมชนนี้นะคะ เขาก็จัดการแบบนี้ให้ค่ะ ตอนเช้ามาใช่ไหมมีที่พักให้นะคะเราก็จ่ายค่าที่พักอะไร ค่าอาหารอะไรพวกเนี้ยเขาจะเตรียมให้เราหมดเลย เรามาถึงที่นี่ถ้าเรามาเที่ยวน้ำตกตรงนี้นะคะ นี่อาหารเขาก็จะเตรียมให้เราเรียบร้อยค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อืมเห็นไหม มาถึงแล้วแบบอุ้ยชื่นใจ ชอบมากสวย คุณแม่ห่ออะไรกันมาคะ น้ำพริก น้ำพริกค่ะน้ำพริก น้ำพริกมุสโต คือจะบอกว่ามาเมื่อกี้รู้สึกเหนื่อยๆนะเพราะว่ามันเดินลงดอยมีทั้งขึ้นดอยแล้วก็ลงดอยนะลงดอยคือแบบว่าชันมากแต่ว่าฮะ ปลาพม่า ปลาพม่า ข้าวคนละห่อคนละห่อโหน่ารักมาก ห่อให้คนละห่อคนละห่อค่ะ ที่มูเซอร์ค่ะน้ำพริกมูเซอร์อันนี้อันนี้น้ำพริกมูเซอร์อีกแบบหนึ่งเห็นไหม อันนี้เป็นปลาหรือเปล่าคะเป็นปลาใช่ไหม อืมปลาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะ
ให้เห็นกับข้าวเห็นกับข้าวไหม
เห็น ค่ะก่อนเรากินข้าวแล้วก็ไว้เข้าเจ้าที่เรียบร้อยนะคะ มากินข้าว
ต่างตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ต่างตรงไหนต่างนะคะ
เอาเลย พี่มาลีกินข้าว นี่กินข้าว ด้วยมือ อร่อยมาก แม่แม่เปลี่ยนชุดกันแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะอันนี้เป็นชุดมูเซอร์แดงนะคะวันนี้ก็คือแบบว่ามาโปรโมทที่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะใหม่ๆเห็นไหมคะชุด สวยมาก คุณพ่อก็หล่อมากเลยค่ะ นี่ช่างภาพของเรา อันนี้ก็สจหน้าหล่อค่ะสจหน้าหล่อ อันนี้เพื่อนเราแต่งเลยเพื่อนใส่ชุดหล่อๆเลยค่ะเพื่อนค่ะใส่เลยค่ะเพื่อนของของเรามีไหมอ่ะ เอามาให้อยู่โหเพื่อนน่ารักมากทุกคน
โอเค ฝากไปเลย
อ่ะสักว่ากุเล่กว่าจะเต้ไปเลยค่ะ ไปแล้ว
เอาเยอะได้เหรอ
ไหนเสื้อเราไหนเธอ เธอเสื้อเราไหน อ๋อนี่เหรอ อ๋อได้ เราใส่ได้ใช่ปะ ของเธออะใส่ไหม ไม่ใส่หรอ ใส่แล้วหล่อแล้วเธอ นี่ของเราก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเรียบร้อยค่ะ เป็นเสื้อมูเซอร์แดงนะคะ สวยไหมพี่มาลี สวยมาก สวยใช่ไหม หน้าให้เลยใช่ไหม
คนคนสวยนะ
<laughs> หน้าให้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกับน้ำตกค่ะ คนไหนที่แบบว่ามาเที่ยวนะ ก็จะได้แบบรูปไปสวยๆค่ะ ใส่เสื้อมูเซอร์แดงแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็ถ่ายรูปกับน้ำตกด้วย คนไหนที่อยากมานะคะ ก็รอติดตามคลิปนะ แล้วก็รอดูว่าแบบว่าสามารถติดต่อชาวบ้านได้ยังไงนะคะทุกคน เอาจุกเรา เราจะพาทุกคนไปน้ำตกชั้นที่สองนะคะ นี่ค่ะกำลังเดินขึ้นไปกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นแรกค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ สวยมากเลยอ่ะ ถ้าทุกคนมาก็คือสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็คือสามารถมาถ่ายรูปได้
หนาวหนาวหนาว
น้ำเย็นมากค่ะ เรากำลังเดินขึ้นไปกันนะคะ อันนี้แพทก็แต่งกายเป็นชุดมูเซอร์แดงนะคะ ไป ฝากเพื่อนเอากระเป๋าให้ค่ะ โอ้ยพี่มารีเล่นน้ำแล้ว พี่มารีเล่นน้ำแล้วหนึ่ง แป๊บนึง ดูพี่ยอยดูพี่ยอย พี่ยอยผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ ถ่ายรูปให้นะคะ โอเค เราจะขึ้นไปกันแล้วนะคะทุกคน